สรุปสุดท้ายมาเลยเนี่ยก็คือได้เป็นฝั่งเนี่ยเป็นโต๊ะทั้งแนวครับเพราะว่าด้วยทรงของห้องนี้ด้วยซึ่งเป็นห้องแนวยาวครับเราก็เลยวางเป็นแนวเนี้ยทั้งแนวเป็นโซนทำงานตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้ก็เลยไม่มีหน้าบานเพื่อที่เข้ามาแล้วก็สะดวกใช้ได้เลย
ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำงานค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ได้ตามแบบที่คุยกันไว้นะครับก็ค่อนข้างพึงพอใจมากครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการไบรตันคูสเตชันนะครับหลังนี้เนี่ยจะเป็นลายไม้โทนสีอ่อนๆแล้วก็แอบมีลูกเล่นเพิ่มเติมในบางจุดเล็กน้อยแต่ว่า detail ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูงานจริงกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างตามมาทางนี้เลยครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดตู้ทีวีนะครับซึ่งตู้ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้ลอยที่ไม่ได้ติดกับพื้นแล้วก็มีชุดของลิ้นชักแล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับเป็นตู้ลอยแต่ว่าเราพยายามทำไม่ให้มันเต็มจนเกินไป จะมีส่วนที่เป็นบานเปิดเอาไว้เก็บของด้านในได้ด้วย ส่วนที่เราไม่อยากจะโชว์นะครับก็เก็บไว้ในนี้ได้ หน้าบานตรงนี้ครับในแบบเดิมของเราเนี่ยเราใช้เป็นลายไม้ผสมกับสีขาวแต่ทีนี้ลูกค้าอยากให้ตรงนี้เป็นรู้สึกเป็นจุดเด่นของบ้านนิดนึงก็เลยวันที่สรุปเนี่ยก็เลยได้สีนี้มาครับโอเคก็ลงตัวเลย ในโซนต่อมาก็จะเป็นครัวเบาเล็กๆเดิมของตัวบ้านแต่ทีนี้ ลูกค้าเนี่ยต่อครัวออกไปด้านหลังเราก็เลยทำตรงนี้เนี่ยเป็น ตู้เก็บของเป็นเคาน์เตอร์ไปเลยนะครับเป็นส่วนที่เป็นอเนกประสงค์ของเราแล้วก็ จริงๆตรงนี้เก็บได้เยอะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีตู้สูงอีกหนึ่งตู้ที่สามารถวางของได้เยอะเลย ส่วนหนึ่งเป็นห้องทำงานครับ ห้องนี้ก็ลงตัวมากเลยครับ ในส่วนของห้องทำงานเนี่ยวันที่เข้ามาคุยวันแรกนะครับเราก็พยายามจะวางให้มันเป็นตัว L บ้างแล้วก็หรือว่าลองเลือกฝั่งที่จะเป็นโต๊ะครับทีนี้สรุปสุดท้ายมาเลยเนี่ยก็คือได้เป็นฝั่งเนี่ยเป็นโต๊ะทั้งแนวครับเพราะว่าด้วยทรงของห้องนี้ด้วยซึ่งเป็นห้องแนวยาวครับเราก็เลยวางเป็นแนวเนี้ยทั้งแนวเป็นโซนทำงานชั้นด้านบนเนี่ยก็เป็นชั้น วางของจะวางของโชว์หรือว่าวางเป็นหนังสือเอกสารอะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ ของชั้นหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับก็หลักๆเนี่ยประกอบไปด้วยฐานเตียงที่ขึ้นมาจากพื้นแล้วก็โต๊ะทำงานด้านหลังจะเป็นตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวเข้ามาดูเลยครับ ก็จะเป็นฟิลอบอุ่นประมาณนี้เลยแล้วก็ฐานเตียงอย่างที่บอกครับตอนแรกเนี่ยก็ยังติดปัญหาอยู่ว่าจะหันหัวทางนู้นหรือว่าหันทางนี้ สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือได้มาเป็นทรงนี้เลยครับก็คือหัวเตียงก็อยู่ฝั่งนี้แล้วก็มีตู้ทีวีขึ้นมาตรงปลายเท้า ส่วนตรงนี้ยังมีอีกนิดนึงครับก็คือตัว บันไดที่ขึ้นไปบนขาเตียงเนี่ยก็จะมีไฟ ด้านนี้เนี่ยตัวปลั๊กไฟเดิมเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง เราก็เลยทำกล่องเพื่อให้ ลูกค้าเนี่ยสามารถซ่อนปลั๊กได้ครับ ส่วนฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นราวแขวนแล้วก็มีลิ้นชัก 2-3 ชุดนะครับ ตรงนี้พอดีลูกค้าย้ายเข้าแล้วก็ของ เยอะมากก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ โอเค ห้องนี้ก็จริงๆไม่มีอะไรมากครับ เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้ก็เลยไม่มีหน้าบานเพื่อที่เข้ามาแล้วก็สะดวกใช้ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนุกแล้วก็คุณเบิร์ตเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนๆก็งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็อยากจะสอบถามคุณนุกกับคุณเบิร์ตหน่อยครับ เรื่องเกี่ยวกับ ประสบการณ์ที่ทำงานกับทางเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำงานค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ได้ตามแบบที่คุยกันไว้นะครับก็ค่อนข้างพึงพอใจมากครับ
ก็มีแบบตัดสินใจตอนวินาทีสุดท้ายแล้วเปลี่ยนหน้าบานเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ใช่ <laughs> สุดท้ายก็ลงตัวเลย
ใช่ครับ
พอดีเลย วันนี้ของทางผมก็ต้องขอขอบคุณคุณนุกกับคุณเบิร์ตด้วยนะครับที่
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ไว้วางใจแล้วก็ให้โอกาสได้ จัดการตกแต่งให้ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ของหลังนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง reference ที่ดีๆเลยครับ ยังไงฝากติดตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ